ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมท่านผู้ชมชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เลยหรือว่า Tomo Kachi คนนี้อะไร ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอที่ท่านผู้ชมรับชมกันไปนะครับผมชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในเลยหรือว่า Tomo Kachi นี้ได้นะครับผม และถ้าใครสนใจอยากจะไปอ่านเรื่องราวของภาพผู้วาด และถ้าใครสนใจอยากจะไปเสพสุขกับ และ ส่วน ส่วนทางผู้วาด ส่วนทางผู้วาด ส่วนใครอยากจะ ส่วนเครดิตนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คำบรรยายให้นะครับผมก็สามารถที่จะไปดูได้นะครับผมว่าเขาวาดอะไรไปบ้างนะครับ ส่วนทางผู้วาดต้นฉบับนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ด้านล่างใต้คำ ส่วนทางผู้วาดต้นฉบับนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ด้านล่างค่าย ส่วน ส่วนทางผู้วาดต้นฉบับนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คำบรรยายให้นะครับผมรวมถึงเพจที่แปลเป็นภาษาไทยด้วยนะครับผม ก็คงจะถึงเวลาที่ผมต้องไปแล้วนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับผม ถึงเวลาที่ผมต้องไปแล้วนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับผม